สามราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่จะเป็นราศีไหนบ้าง วันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดครบจบภายในคลิปนี้กันเลยครับ เข้าสู่บรรยากาศในการลุ้นโชคกันแล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี และเป็นราศีของคุณหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับสำหรับผู้ที่เกิดชาวราศีพฤษภครับ ต้องบอกเลยครับว่าดวงของคุณโดดเด่นมากๆเลยครับ โดยเฉพาะดวงดาวแห่งโชคลาภโคจรเข้าในเรือนสาชะครับ นั่นแสดงว่าเพื่อนฝูงพี่น้องการเดินทางในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะให้โชคคุณนะครับ ก็ลองพิจารณากลุ่มตัวเลขเหล่านี้ดูครับ ตั้งใจฟังดีๆครับ สื่อนำโชคก็มาจากกลุ่มตัวเลขของวันเดือนปีเกิดอายุนะครับ หรือเลขท้ายบัตรประชาชนของเพื่อนของคุณนะครับ หรือบางคนครับจะมีโชคแบบฟุกๆนะครับ โดยจากการแชทได้คุยกับเพื่อนนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นลางดีแบบไม่ทันตั้งใจก็ได้ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีส้ม สีชมพูเลขโชคดีของคุณคือเลข ห้าศูนย์สาม หาโอกาสครับบริจาคหนังสือสวดมนต์ครับให้กับเด็กหรือผู้ยากไร้หรือคนที่ต้องการครับจะได้เป็นบุญเสริมดวงชะตาครับ นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับ วาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวา ยี่สิบเอ็ด จบครับ ในขณะที่ชาวราศีกุมครับ ต้องบอกเลยว่าดวงของคุณเปิดหนักมากๆเลยครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนปุตตะ ปุตตะในทางโหราศาสตร์แปลความหมายถึงการเสี่ยงหรือการลงทุนนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าช่วงนี้ครับคุณมีโอกาสลุ้นและมีข่าวดี จากบุตรเด็กบริวารของคุณครับ เรียกได้ว่าตัวเลขกลุ่มเหล่านี้ครับจะส่งผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดของลูกของคุณบริวารของคุณหรือเลขท้ายบัตรประชาชน ตรงจุดนั้นครับสำคัญมากๆที่จะทำให้คุณมีโชคครับ บางคนครับจะได้โชคและเลขติดจากบุตรบริวารให้เขาแหละครับ หยิบจับรับซื้อให้ก็จะส่งผลดีกับราศีของคุณอย่างแน่นอนครับสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีเทาสีดำสีชมพูเลขโชคดีของคุณคือเลข เก้าแปดสาม หาโอกาสไปทำบุญเสริมดวงครับ บริจาคข้าวของเครื่องใช้ให้กับเด็กพิการหรือสถานสงเคราะห์ต่างๆครับ เพื่อจะได้ปลดล็อกหนี้สินปลดล็อกกรรมครับ ดวงจะได้พุ่งแรงๆหนักๆแบบจัดเต็มครับ ต่อมาผู้ที่เกิดราศีธนูครับ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องเหนื่อยจะต้องดิ้นรนครับ บางคนเนี่ยมีรายจ่ายเยอะ แต่ที่สำคัญครับ ดวงดาวเปลี่ยนครับ ส่งผลทำให้คุณมีข่าวดีหลายเรื่อง และโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภรายรับและ รายได้ที่จะเข้ามาครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนปัตตนิครับ นั่นหมายความว่าคู่ครองคนข้างกายของคุณจะนำโชคจะนำสิ่งดีๆให้กับราศีของคุณแล้วครับ ก็ลองพิจารณากลุ่มตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิด หรือบางคนบางคู่นะจะได้โชคจากหุ้นส่วน หรือได้เลขเด็ดๆจากแฟนนะครับ คนใกล้ชิดนั่นเองสำหรับสีโชคดีของคุณคือสีแดงสีเขียวสีฟ้าเลขโชคดีของคุณคือเลขหนึ่งสี่หกแนะนำหาโอกาสครับไปไหว้พระแม่อุมาเทวีจะได้เสริมเสน่ห์และเสริมความมั่นคงในชีวิตครับ นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับ พระสัมสัมวิสาเทพะ พระสัมสัมวิสาเทพะ สิบเก้า จบครับ